สวัสดีคุณผู้ชมช่อง MustKnowStory ทุกท่านค่ะวันนี้จะขอแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับน้องสองใบให้ทราบว่าเรายังมีหวังรวมทั้งประชาสัมพันธ์การเข้าเยี่ยมชมศูนย์หรือมูลนิธิสำหรับชาวลาวไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมช่อง MustKnowStory และแฟนคลับน้องใบบุญและใบบัวทุกๆท่านนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การติดตามข่าวสารของน้องใบบัวและน้องใบบุญ อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ทางช่องได้รายงานอัปเดตสถานการณ์ของน้องทั้งสองใบ จากการไลฟ์สดของทางมูลนิธิ ซึ่ง ทางช่องเห็นว่าพวกแฟนคลับอย่างพวกเราก็ยังมีความหวังที่จะได้น้องกลับคืนอ้อมอกของคุณพ่อนะคะ ข้อความสำคัญนั้นได้ใส่ไว้ในตอนช่วงท้ายของคลิป แต่ก็อาจจะมีแฟนคลับหลายท่านพลาดการติดตามรับชมไปจนถึงท้ายคลิป เพราะฉะนั้นคลิปนี้ทางช่องก็อยากจะขอนำข้อมูลมาไว้ที่หัวคลิปนะคะ เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ ก็จะมีคำถามจากทางท่านทูตสหรัฐอเมริกานะคะ ถามไปยังตัวแทนของศูนย์ว่า โดยปกติแล้ว หลังจากที่มีการบริบาลสัตว์ป่าเหล่านี้เสร็จ แล้วจะมีการปล่อยกลับคืนสู่ป่าอย่างไรบ้าง ทางตัวแทนของศูนย์ก็ได้ตอบให้ฟังนะคะว่า โดยปกติแล้ว หลังจากที่สัตว์ได้รับการบริบาลมีความพร้อมที่จะออกสู่ป่าแล้ว ทางศูนย์ก็จะตัดการประสานงานไปทางกรมป่าไม้นะคะ ว่ามีสถานที่ป่าที่ไหน ที่มีฝูงสัตว์ชนิดเดียวกันอยู่แล้ว แล้วก็ เป็นบริเวณที่ไม่มีการไล่ล่าโดยมนุษย์นะคะ โดยจะต้องมีเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบพื้นที่ โดยพื้นที่จะต้องมีความปลอดภัยให้กับสัตว์ป่าเหล่านั้น ทางศูนย์ถึงจะปล่อยออกไปได้นะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่จะปล่อยออกไปก็จะเป็นป่าสงวนหรือไม่ก็จะเป็นวนอุทยานแห่งชาตินะคะ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงจากการถูกไล่ล่าโดยมนุษย์นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสัตว์ทุกตัวที่ได้นำมาบำบัดในศูนย์จะได้ถูกปล่อยตัวออกไปนะคะ เพราะว่าสัตว์บางประเภทที่ว่ามีความคุ้นเคยกับคนแล้ว แล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูมาจากคน และเขาก็ไม่มี ป่าที่พื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ที่จะปล่อยออกไปนั้นทางศูนย์ก็ไม่สามารถปล่อยสัตว์เหล่านั้นออกไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นทางศูนย์ก็ยังต้องดูแลต่อไปค่ะ นี่นะคะขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้ ก็คือถ้าเกิดว่าสัตว์ตัวไหนมีความคุ้นชินกับคนแล้ว แล้วก็ไม่มีพื้นที่ป่าที่ไหนที่เหมาะสม ที่ปลอดภัยสำหรับเขา ทางศูนย์ก็ยังคงต้องได้รับเลี้ยงดูต่อไปค่ะ เพราะว่าด้วยความเห็นส่วนตัวของแอดนะคะ เห็นว่าพื้นที่ที่สวนของคุณพ่อโต ก็ดูกว้างใหญ่ร่มรื่นไม่แพ้กับที่ทางของทางศูนย์นะคะ และเชื่อได้ว่าการเลี้ยงดูของพ่อโต ก็ไม่แพ้การดูแลของทางศูนย์แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปนะคะ ว่าทางศูนย์ท่านจะให้ความเมตตาให้คุณพ่อโตได้กลับ มาอุปการะน้องๆทั้งสองหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับอย่างพวกเราก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังกันนะคะ ทางช่องก็อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์งานของทางศูนย์นะคะ มีข่าวดีก็คือว่า ทางมูลนิธิสามารถเปิดให้ผู้คนเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ ในช่วงเดือน 6 เดือน 7 นี้ค่ะ เราต้องมารอฟังกันนะคะ ว่าศูนย์จะพร้อมเปิดเมื่อไหร่ ท่านบอกว่าพร้อมเปิดในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมนี้ค่ะ สำหรับผู้เข้าเยี่ยมชมที่เป็นชาวลาว สามารถเข้ารับชมได้ฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์เลยค่ะ ถือเป็นข่าวดีมากๆเลย ทุกท่านก็จะได้เห็นวิธีการทำงานของศูนย์นะคะ ในการบริบาลสัตว์ป่าในการเตรียมความพร้อมของสัตว์ป่า ก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะ แถมยังได้เข้าไปรับชมโดยการไม่ต้องเสียกัน จ่ายค่าบัตรใดๆเลยค่ะ คิดว่าก็อาจจะมี พี่น้องชาวลาวที่บ้านอยู่แถวละแวกนั้นนะคะ ได้ทราบข่าว ก็จะได้เข้าไปดูทางศูนย์ได้เป็นการศึกษาไปในตัวนะคะ ทางศูนย์ก็ได้บอกนะคะว่าในสัปดาห์หน้าน้องใบบุญสามารถออกมารวมกับฝูงที่กรงด้านนอกได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่ามีผู้ใดเข้าไปเยี่ยมน้องในช่วงสัปดาห์หน้า ท่านก็คงจะได้เห็นน้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ มาแชร์ให้พวกเราแฟนคลับได้ดูกันบ้างนะคะ หวังว่าคงจะมีสักท่านได้ไปเยี่ยมชมค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ช่องประชาสัมพันธ์มาเสมอก็คือการร่วมลงรายชื่อนำน้องกลับบ้านนะคะ เพราะถึงยังไงรายชื่อตรงนี้ในอนาคตเราก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ใช้นะคะ เราจะเอาไว้ใช้เมื่อพร้อมค่ะ เมื่อเวลานั้นมาถึง เราก็มีทุกสิ่งทุกอย่างในแผนการในทีมงานของ คุณวารีนะคะ เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะได้ช่วยกันนำน้องกลับบ้านค่ะ ร่วมกันลงรายชื่อเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีความเมตตาให้กับน้องสองใบ ทั้งสองเสมอมาค่ะ มาร่วมกันเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับทุกๆคนนะคะ รวมถึงคุณพ่อโตของพวกเราด้วย พวกเราต้องส่งพลังบวกให้กันและกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ หากท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ ใส่ในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ แสดงความคิดเห็นด้วยการใช้ภาษาที่สุภาพค่ะ ไม่ว่าจะการแสดงความคิดเห็นไปทางศูนย์ หรือว่าแสดงความคิดเห็น มายังทางช่องนะคะ เพราะว่า เราอาจจะถูกจับตามองอยู่จากหลายๆฝ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแสดงความจริงใจความให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ แล้ววันนั้นมาถึง เชื่อว่า ทุกๆคนต้องได้เห็นความดีของเราแฟนคลับของคุณพ่อ แล้วเราจะได้รับเมตตา ได้รับน้องกลับคืนสู่อ้อมกอดของคุณพ่อนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เราจะต้องจับมือกันไว้ เดินไปยังจุดหมายเดียวกัน มันยังไม่หมดหนทางค่ะ เรายังไม่ถึงเส้นชัย เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ยอมสิ้นหวังนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามใหม่ เพื่อไม่พลาดการรับชมข่าวสาร โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้รับข้อมูลข่าวสารในช่วงต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีวันที่ดีนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ
นานเท่าไรก็รอปาฏิหาริย์ต้องมีจริงท่องไว้ค่ะสู้ๆไปด้วยกันรอติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าไปด้วยกันค่ะ